สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนสิมา บอกวิธีหมักหมู อันนี้คือหมู อั่น กระดูกหมู อั่น ซี่โครงเนาะค่ะเนาะ ซี่โครงกระดูกหมู อันนี้ก็ป้าเดือนปรุงแล้วมันสิมีซีอิ๊วขาว มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บป้าเดือนใส่ไปสามช้อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ อั่น ซอสหอยนางรม น้ำตาลปี๊บมันสิเฮ็ดให้เค็มเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ป้าเดือนก็ตัดน้ำตาลทรายนำ นี่ตัดน้ำตาลทรายนำ เวลาเราไปทอดน้ำตาลทรายมันสิแดง แล้วก็สิมีเกลือนำ เกลือใส่ เบิ่งวิธีหมักเลย เอาเกลือโรย เกลือโรยเนาะค่ะเนาะ วิธีหมัก สถานที่บ่นั่นปานใด เรียนใส่เข้าไป ใส่พร้อมกัน มันจั่งค่อยหมักง่าย โอ้ย ป้าเดือนนั่นอัดคลิปอยู่เจ้านายป้าเดือนก็จอบแต่เอิ้นใช้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาเพิ่นมาอยู่นำกันหลายคน เพิ่นซื้อหมูมาหลายหลาย โอ้ เพิ่นบ่ได้ซื้อดอกลืม อั่น ลืมคาวว่าเขาให้เพิ่นมา เพื่อนเพิ่นเป็นฟาร์มหมูบักใหญ่เขาเจ้า ไปเล่นนำกันเขาเจ้าเลยให้กันมาหลายหลายเนาะค่ะเนาะ อันนี้ อั่น ป้าเดือนก็ต้มเล้งไว้ ไว้เพิ่นกินมื้อเช้า <coughs> โอ้ย คอแห้ง อือ ก็แอมก็ไอแล้ว พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ป้าเดือนก็เมื่อยเมื่อยเฮ็ดเวียกหลาย ยำ ยามเราเอาไป อั่น ทอดก็แซ่บ ป้าเดือนสิยำ สูตรป้าเดือนเฮ็ดบ่คือ อั่น ไผดอกป้าเดือนเฮ็ดสูตรจั่งซี้กินมาแต่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่แล้วมาอยู่นำเจ้านายก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะให้เจ้านายกินเพิ่นก็บ่ว่าเดะเพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่ บ่แม่นญ้องเจ้าของเดะแม่นอีหลี <laughs> พู้นเสียงเปิดประตูอีกแล้ว โอ๊ย ประเด็นเคี่ยงหูแต่ฟังย้านเขาเอิ้นเนาะค่ะเนาะ ย้านอัดคลิปบ่แล้ว เมื่อย เมื่อยเฮ็ดเวียกก็ป้องกันเทิงพะวักพะวงนำ ย้านนายเอิ้นใช้ก็พร้อมกัน คันเขาเปิดกันเองก็ไคอยู่ แต่ว่ามันมีอยู่ดอก มีอั่นผู้หนึ่งอยู่ดอก เขาสิเอิ้นใช้กันอยู่ติ เขาเจ้ามากินข้าว ลูกเพิ่นมาตั้งแต่ ลูกเพิ่นหลายคนเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นผู้หนึ่งผู้เดียว ลูกเพิ่นครึ่งโหลพู้น หลายคน รสชาติมันก็สิกลมกล่อมแซ่บแซ่บ เราเอาไว้หลายมื้อจั่งค่อยมาทอดก็เนื้อมันก็สิอยู่ดีดีอยู่ บ่เป็นหยัง สมมุติว่าเราสิเอามาผ่ามาหยังก็ได้คือกันกับเนื้อสดนี่ล่ะ หมักแบบป้าเดือน ลองไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ บ่เชื่อ แต่ว่าป้าเดือนเฮ็ดมาแล้วล่ะ ป้าเดือนก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ อั่น บางทีป้าเดือนก็เอามา อั่น เฮ็ดใส่แล้วก็เฮ็ด อั่น มันสิมีผักมีถั่วงอกมีหยังหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวป้าเดือนสิเฮ็ดให้คลิปให้เบิ่ง เฮ็ดอีกแบบหนึ่ง เจ้านายป้าเดือนย่างมาแล้ว เดี๋ยวป้าเดือนก็สิจบคลิปก่อนเด้อค่ะเด้อ ย้านเพิ่นเอิ้นใช้ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ฟ้าวเว้าฟ้าวจบเนาะค่ะเนาะ อ้าว นั่นเสียงมาแล้ว สวัสดีค่ะ